วุฒิสภา แถลงผลการพิจารณาศึกษาเรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหาพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์และสถานการณ์สินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานจากต่างประเทศ และเรื่องปัจจัยที่เป็นอุปสรรคและแนวทางแก้ไขปัจจัยที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมไทย นายเอกชัย เรืองรัตน์ รองประธานคณะกรรมาธิการ เปิดเผยว่าภายหลังการแพร่ระบาดของโควิด-19 การค้าออนไลน์ e-Commerce ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ได้รับความนิยมมากขึ้น ผู้บริโภคสามารถสั่งซื้อสินค้าได้อย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันก็เกิดปัญหาหลายประการเช่น การนำข้อมูลลูกค้าไปใช้ในทางที่ผิด การหลอกลวงขายสินค้า และการใช้ข้อมูลออนไลน์ในการโกงผู้บริโภค แม้ภาครัฐจะมีมาตรการต่างๆ เช่น การออกกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล PDPA แต่ยังไม่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบัน จึงได้เสนอแนวทางเพิ่มเติมเช่น การผลักดันร่างพระราชบัญญัติพรบเศรษฐกิจแพลตฟอร์มดิจิตัลเพื่อให้มีกลไกกำกับดูแลและส่งเสริมธุรกิจออนไลน์อย่างเป็นระบบ โดยในด้านภาษีเสนอให้ธุรกิจ SME ที่จำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มได้รับการยกเว้นภาษีในช่วง 5 ปีแรกให้ธุรกิจออนไลน์เสียภาษี 15% เพื่อไม่ให้ร้านค้าออฟไลน์เสียเปรียบ พร้อมเสนอให้แพลตฟอร์มออนไลน์กำหนดสัดส่วนผู้ขายคนไทยอย่างน้อย 50% และสินค้า Made in Thailand อย่างน้อย 30% โดยมีการใช้รหัส HS Code ควบคู่กับมาตรฐานจากหน่วยงานต่างๆ นอกจากนี้เสนอให้หน่วยงานรัฐสามารถเข้าถึงระบบหลังบ้านของแพลตฟอร์ม API เพื่อควบคุมสินค้าและบริการผิดกฎหมาย พร้อมทั้งปรับปรุงกฎหมายให้ทันสมัย